ห้ามพลาดฤดูกาลใหม่แบบนี้ลูกค้าถามหาเครื่องสูบน้ำกันเข้ามาเยอะมากๆ คลิปนี้ลูกค้าเดินทางมาจัดชุดใหญ่เครื่องสูบน้ำดีเซลDINOZO สิบห้า แรงม้า ติดปั๊มแรงดันสูง สาม นิ้ว ตัวท็อปๆของร้านเราที่มาพร้อมคุณภาพแบบจัดเต็มที่สามารถดูดน้ำขึ้นอัตโนมัติ ส่งน้ำในแนวราบได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย เมตร ใช้งานได้หลากหลาย งานดับเพลิง งานรดน้ำสปริงเกอร์ big gun นี้ลูกค้าเลยขอจัดเพิ่มสปริงเกอร์ big gun ขนาด สอง นิ้วครึ่ง สอง หัว เอาไปใช้ในงานรดน้ำสปริงเกอร์ big gun ตัวเครื่องสูบน้ำตัวนี้ระบบสตาร์ทกุญแจและดึงสตาร์ทค่ะ พร้อมล้อเข็นใช้งานได้สะดวกเพิ่มขึ้น ลูกค้าอยากซื้อจบๆที่นี่ ตะกร้อสวมปลายสายไปอีก ทางร้าน test เครื่องพร้อมสอนขั้นตอนการใช้งาน ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาหรือกำลังลังเล สามารถดูสินค้าตัวจริงได้ที่ร้าน หรือคลิปรีวิวเต็มๆที่หน้าช่องเลยค่ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามากับทางร้านก่อนได้เลยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ